สวัสดีค่ะ มาดูน้องวัวกินอาหารกันนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ฟาร์มของลุงวิเชียรค่ะ อยู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ โอ้ ตัวนี้มาแปลก ใหญ่มาก นู่นค่ะ เยอะมากเลย คุณลุงวิเชียรตอนนี้อายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะคะ คุณลุงเก่งมาก คุณลุงเลี้ยงวัวเป็นอาชีพ เลี้ยงเพื่อขายค่ะ แล้วก็เลี้ยงแบบง่ายๆ เหมือนกับให้ฟาง ให้ฟางเป็นอาหารหลัก เสริมด้วยกากฟางค่ะ ฟาร์มที่นี่จะมีความแข็งแรงเป็นพิเศษ เพราะคุณลุงดูแลอย่างดีเลย โอ้เด็กค่ะ กินเก่งมาก
ไป
คุณลุงจะให้ความรู้กับผู้ที่มาซื้อทุกคนเลยนะคะ ว่าต้องเลี้ยงยังไง พันธุ์ไหนที่เลี้ยงแล้ว พอจะขายได้ต่อไปอีก อันไหนเชื่องคุณลุงก็จะหาให้เลย อันไหนที่ดุหน่อยคุณลุงก็จะแนะนำให้ก่อน โอ้นะคะ กิน กินเก่งมาก
จับมันไว้ ยังอยู่ตรงนั้นเลยลูก ไอ้เดี๋ยวช่วยเต้นหน่อย
ตัวตัวใหญ่
ไปทำผมออก อย่าเอาเมื่อนี้ออกเยี่ยมเชื่อหลุด ไอ้บัวนี่มันจูงทับตลอดมันกิน กินกับคอกแล้ว
โอ้นี่ เอานางเอกออกมาโชว์
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเอา อ๋อ อ๋อโหนดถอยทำไม ออก
กลัวพี่มนต์หรือเปล่า
กลัวเขา
อืม นี่นางเอกของเราวันนี้ออกมาแล้วค่ะ
เนี่ยสองตัวเนี่ยเหมือนกันเลย อายุรุ่นราวเดียวกัน
เออเหมือนกันเลย
นี่ตัวนี้แหละ
เอาตัวไหนสองตัวเลือกเอาราคาเท่ากันเลย
เอาตัวเชื่องนะเนาะ
อะ
เอาตัวที่เชื่องนั่นแหละ
เชื่องทั้งคู่เลยแต่แม่นั้นเพิ่งเอามาใหม่ยังไม่ชิน
ฮะ
แม่นุ่นมันเอามาหลังแม่นี่
เอาเอามาถ่ายเอา
ลุงพันธุ์อะไรนะ หนูลืมแล้วตัวเนี้ย
อันนี้มันบรามันนะครับ
รามัน โอ้โห
มาดูดิ
ใหญ่มาก
นี่ก็ลูกเขาแหละครับนี่
อืม
เนี่ยด้วยเนี่ยเงื่อนอยู่ข้างเนี่ย
อืม
เนี่ยมันมีอยู่สองตัวเนี่ยตัวนี้ตัวหนึ่ง
ลุงในนี้มีกี่สายพันธุ์คะลุง
ฮะ
ในนี้มีกี่สายพันธุ์
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
มีเล่กับมั่นครับ
อ๋อ
พ่อเล่
นี่ตัวนี้
พอเล่
นู่นเล่อยู่ฝั่งนู่น
โอเล่
ชาเลเล่
ตัวนั้นก็ท้องเหมือนกัน ตัวนั้นก็ท้องเหมือนกัน
เนี่ย ท้องเหมือนกันทั้งคู่แหละวัวพึ่ง
อืม
ท้องเหมือนเหมือนกันทั้งคู่
อายุเดียวกันแม่น่าจะยาวนิดหนึ่ง เชื่องทั้งคู่เลยครับ แต่ว่ามันเอามาใหม่ยังไม่จับมันก็เลยยังไม่ค่อยกิน
สวยจังตัวนี้ ตัวเล็กน่ารักมากเลย
ตัวโน้นอ่ะตัวโน้นอ่ะซื้อมาใหม่เนี่ยอะไร
นี่ก็ซื้อมาใหม่ทั้งคู่อันนี้มันมาก่อน อันนั้นมาเพิ่งจะได้ ที่ฮาวานเองมั้ง เลยยังไม่ได้เอาเข้าโคก โอ้ทุบมาไหวนะ
ไหนตัวนี้
มีตัวน้อยส่งกากมะพร้าวด้วยค่ะ
วัวนี่พ่อเดียวกัน พ่อวัวบ้านเดียวกันนี่บ้านคลองนี้เอง พ่อวัวตัวพ่อผสมอ่ะ
ตัวนั้นกี่เดือนนะลุงตัวนั้น
ตาไป
ไอ้ตัวนั้นก็ประมาณสองเดือนเหมือนกันนะครับ
ท้องนะ
อ่า
ท้องเหมือนกัน
ไว้วันหลังก็ได้ลูก
ตัวมันจะยาวกว่าหน่อยนึง
สูง สอบสอบนี้ไว้วันหลังก็ได้วันละสอบ
เนี่ยตัวเนี้ยตัวมันจะยาวกว่าหน่อยนึง ตัวนี้ก็ ตัวนี้ มันจะออกสั้นๆนิดนึง
แล้วแต่
ออกสั้นๆ
ชอบตัวไหนเอา
ตัวนี้
อันนั้นขายาวเนี่ย
อืม
นี่
อันนั้น
แม่รุ่นนี้จะทับกระแดงหมด
กระไดอะ
เดี๋ยวให้อะไรจะ
แหละครับเพราะมัน
อ๋อ
แต่หมายถึงว่าจะเทียบกัน
มันแดงแล้ว
เช็คกันดูใช่ไหม
ดู
บอกเขามันมันออกแดงแล้วทับก็ออกลูกแดงหมดเลย
อืม
อืมอืม
โอ้ อืม
คนเสียเขาจะ
มันเสีย
เขาจะออก
อืม
ไอ้นั่นเขาจะออกไป
ไปสวรรค์
ไป ไอ้นั่นอ่ะไปเขาอ่ะ
เรายังไม่ทันได้ เข้าคอก
แต่นอก แต่ฝั่งนู้นคือลูก อ๋อตอนนี้แม่อยู่ฝั่งนี้เยอะ
ไอ้นี่มันทับได้ลูกเยอะแล้วครับไอ้นี่แม่ขาวกับแดงหมดแหละไอ้แดงเนี่ย
อืม อืม
ทับลูกอ่ะ นี่แม่เล่ครับมันออกลูกเลย
ได้ปล่อยเล่นไหมลุง
เอานี่ หน้านี้ไม่ได้ปล่อยเลยครับต้องเกี่ยวข้าวแล้ว
แม่เขาเอาไม้ตีในคอกในคืนที่เคยอยู่นานแล้วนะเด้
ดูไปเรื่อยๆนะคะ
จนมันเข้า
อ๋อมีกากมะพร้าวด้วย
นี่มันก็อ้วนครับเนี่ย ไม่ต้องกลัวไม่อ้วนหรอกกลัวสาว อันนี้กากมะพร้าว
อ๋อกากมะพร้าว
ได้จากตลาดนั่นแหละที่เหลือ
กาบมะพร้าวด้วย
ก็มีวันไหนมีก็ให้ ซื้อในตลาดเราสุรินทร์น่ะผมไปเมืองเขาบีบแล้วก็ใส่ให้
อื
อื ม
ม
ก็
นี่กากมะพร้าว
หัวกระสอบหนึ่งสามสิบบาทเองใหญ่ๆอะเนาะ
ตา
อืม
<laughs> ถ้าวัวเดียวก็ ไปตากไว้ให้มันกิน
แต่กินเก่งนะตาเนาะกินทุกอย่างเลย
ก็ ก็กินอย่างนี้แหละวัวมันสมบูรณ์
อืม
ถ้าวัวมันอดอันนี้มันอยู่กับเขาเลี้ยงไม่ดีเลยมันผอม
อืม
มาอยู่กับเราเริ่มนี่นี่แต่ก่อนก็วัวผมแหละขายเขาไป
อืม
ทับเสร็จได้เดือนเดียวนี่รวยแดงเนี่ยครับเนี่ย จะเอาแม่ลูกนี่ก็ได้เนี่ย ลูกตัวผู้
อืม
อืม อันนี้สี่สิบห้าเองแม่ลูก
อ๋อตัวนี้เขาซื้อไปแล้วเลี้ยงผอมลุงเลยซื้อกลับคืน
ก็ผมเห็นเขาจูงมาตลาดนั้น
อ๋อ
แล้วผมไปตลาดนั้นเจอเลยซื้อกลับมาคืนลูกไอ้นี่แหละครับเนี่ย
ไหนว่าจากเลย โอ้ดีแกดู
เนี่ย
จิบกินไปได้ อืม อันไอ้ตังใจเขียของโดยเขียครีมร้อยหกสิบห้าเลยเราไปคน
ลูกไอ้ตัวแดง
ลูกตัวแดง
ว่านะ จิบ โอเค
หนูช่วยเลี้ยงเลยป่ะลูก
อันไอ้ตัง
อืมช่วยเลี้ยงด้วยใช่ไหม
ร้อยหกสิบห้าใจเขียครีมมันเนื้อดีให้เรา
เก่งมากเลย
ตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียนี่
หนู ไหนตัวเนี้ย
ตัวนี้
ตัวเมียเขายังทับไม่ติด
ตัวเมีย
อ๋อ
ไม่โกหกหรอก
อืม
โอ้เชื่องมากเลยค่ะขนาดเด็กอยู่ใกล้ก็ไม่เป็นไร
เขาให้ห้าสิบห้าแล้วแต่มันทับไม่ติด ผมบอกว่าเอาก็เอาแต่
นี่ตอนนี้ห้าสิบห้าแต่ตอนนี้ตอนนี้ห้าสิบห้าแต่
มันยังทับไม่ติด
ทาบิตับ แต่ถ้าไม่ติดตอนนี้ยังไม่ติด
บอกเขาถ้าเป็นคนอื่นเขาขายแหละแต่นี่เราเราถามว่าไปทับเองก็เอาเราก็ขาย
อืม
แต่เราบอกเขาวันยังไม่ท้อง
จับได้ไหมเนี่ย
ได้เชื่องเขา
จับได้หมด
ก็เลี้ยงไปเลี้ยงไปมันก็เชื่องหมดเดี๋ยวบัว
งั้นเพื่อนดูบรรยากาศไปนะคะ นี่ถ้าใครอยากได้ก็มาติดต่อได้เลยค่ะของคุณลุงวิเชียรนะคะอยู่จังหวัดสุรินทร์ โอเคค่ะขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ค่ะ
นี่